ครับผม พ้อกับผมคือเก่าเหมือนเดิมครับ กับป๋องท่าพระ มื้อนี้ก็สิมาแนะนำสำหรับมือใหม่หัดทำเนาะครับเนาะ หลังจากที่เราได้บักพร้าวมาแล้ว เราสิไปทรงใด เฮ็ดไปจั่งใด เราก็เบิ่งตามบักพร้าวเอาครับผม คือจั่งหน่วยนี้นะครับผม ครับ ที่เราเห็นนี่ หน่วยนี้ผมเฮ็ดเป็นทรงรากคลุมกะลาครับผม หน่วยนี้คือกันครับ เป็นสองหน่อนี่ครับผม เป็นรากคลุมกะลา เราสังเกตเบิ่งยอดเขาว่ามันไปทรงนี้แล้วก็กะลาเขาไปจั่งใดนะครับผม ครับ ส่วนหน่อนี้ผมก็สิเป็นทรงวินเทจครับ สิผ่าครึ่งหนึ่งจั่งซี้เลยนะครับผม ครับ ครับ ส่วนหน่อนี้ครับผม สังเกตเบิ่งเขาสิเป็นทรงมดได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ทันได้แข็งแรงนี่ ผมเลยสิเป็นทรงวินเทจไปก่อนครับ อนาคตจั่งสิแกะกะลาแล้วก็เฮ็ดเป็นทรงมด ทรงก้นมดได้นะครับผม เนี่ย หลังจากได้แล้วผมก็เอาปากกามามาร์กเนาะครับเนาะ เอามามาร์กว่าเราสิตัดไปทรงใดนะครับ ลองใส่เบิ่งว่ามันสิเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นทรงวินเทจครับผม หลายๆ อาจารย์ที่เพิ่นพาเฮ็ดนะครับผม ครับ นะครับผม ส่วนนี่ก็มาร์กไว้ก็จะเป็น อันนี้ตอนแรกว่าสิเป็นทรงอันวินเทจ แต่ว่าเบิ่งแล้วกะลาเขาน่าจะลงไปเป็นทรงรากคลุมกะลา ก็เลยตัดสินใจเป็นทรงนั้นนะครับ หลังจากนั้นแล้วก็มาเริ่มต้นโดยการปอกครับผม ครับ ก็เริ่มต้นจากสองหน่อนี่นะครับเนาะ ลูกเดียวมีหนึ่งหน่อ เอ้ย สองหน่อครับผม ครับ ก็ใช้ความระมัดระวังจักหน่อยครับผม เพราะมันมีหน่อแซงออกมาตรงข้างนี่ครับ เห็นบ่ครับ ครับ นี่ครับ ปอกด้วยความระมัดระวัง เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่ารากเขาไปทางใดนะครับ ได้ถืกรากเขาขาดได้ อาจจะได้ช้ำ อาจจะตายได้จั่งซี้นะครับผม นะครับ มีดก็ต้องเข้าจักหน่อยครับผม ครับ วิธีปอกที่ง่ายสุดคือเฮาตัดตรงทางล่างก่อน ตัดก้นเขานะครับผม แล้วก็จั่งแกะๆ แล้วก็ดึงๆๆ ลงสิง่ายครับผม ลองเบิ่งนะครับ เพราะว่าฮากเขาอาจจะน่าจะบ่ทันได้ฮอดทางล่างจั่งซี้นะครับ ก็เลยตัดก้นตรงแหลมๆ เขานะครับผม ตัดเขาออกก็ไว้เขาตั้งได้จั่งซี้นะครับ ประมาณนั้นครับ เสร็จแล้วก็มาได้ตามด้วยการขูดครับผม ครับ ได้ใช้ปลายมีดเท่านั้นแหละครับ ขูดก่อนครับผม ก็ติดตามด้วยเหล็กขูดครับ เป็นเหล็กคล้ายๆ เป็นเหล็กแนวขัดนะครับผม นะครับ ซื้อตามทุกอย่าง 20 บาทมีขายครับผมเป็นลวด เป็นคล้ายๆทองแดงนะครับผม เสร็จแล้วผมก็ตามด้วย กระดาษทรายขัดให้เขาละเอียดครับผมหรือว่าผู้ใดมี สว่านนะครับหรือว่าแม่นบ่มีสว่านมีหินเจียขัดก็ได้หินเจียน้อยหินเจียไฟฟ้าเอานะครับผม หน่วยนั้นเรียบร้อยก็สิมาตามด้วยอีก หน่วยหนึ่งครับผม เป็น2หน่วยกันครับนี่ครับ สองยอดครับผม หน่วยเดียวมีอยู่2ยอดครับผมครับ เป็นบักพร้าวน้ำหอมเฮานี่นะครับ พร้าวน้ำหอมบ้านเฮานี่แหละครับ เห็นหลายอาจารย์เพิ่นว่า พันหน่วยนี่สิมีอยู่ดอก 2-3 อันหน่อครับที่เกิดแบบนี้ประมาณนี้ครับ ซุมที่เกิด2หน่อนี่ครับ บัดทีนี้สิมาเบิ่งทรงของวินเทจตัวนี้ครับผม เป็นบักพร้าวไฟบักพร้าวก้านเหลืองเฮานี่ครับ ก้านเหลืองคือก้านส้มนี่แหละครับผม กับปอกด้วยความระวังกันครับผมครับ ก่อนที่ผมสิเอามาปอกผมก็ต้องแช่น้ำจักหน่อยเพื่อให้ เพื่อเขาได้แกะง่ายนะครับผมครับ ถ้าบ่มั่นใจว่าเฮาสิ ไปทรงใดจั่งซี้นะเฮาก็เฮ็ดประมาณนี้ก่อนก็ได้ครับผมปอกจักครึ่งเดียวหนึ่งก่อนสิก็ได้ครับ เพื่อให้ เขาได้แตกขึ้นมาง่ายๆก่อนสิก็ได้ครับ เดี๋ยวรากเดี๋ยวเขาลงไป ช้อนลงไปในดินเองครับ นะครับหน่วยนี้ เป็นบักพร้าวก้านเหลืองบักพร้าวไฟเอาเนี่ยแหละครับ ไอ้รากเขาแท่งย้อนขึ้นมาตรงโคนต้นนะครับ ก็ได้ กรีดด้วยความระมัดระวังครับผมครับ เสียทรงจักหน่อยครับหน่วยนี้ครับผมแต่ว่าผมก็ว่าน่าจะเป็นของแปลกที่อาจ จะงามกว่าใส่กระถางนะครับ แต่เราก็เบิ่งตามรูปทรงมันเอาล่ะครับผมว่าเขาสิไปทรงใดครับ ก็บ่มีทรงตายตัวหรอกครับบางท่านบางอาจารย์เพิ่นก็เฮ็ดเป็นทรง ตกกระถางสิก็มีนะครับผมครับรากยาวๆแล้วก็เฮ็ดเขาตกย้อยลงมากระถางก็มีครับผมก็ลองออกไอเดียลองเฮ็ดไปลองเบิ่งครับผม กระถางก็มีหลายแบบหลายอย่างที่เรา มีขายตามท้องตลาดทั่วไปเนาะครับเนาะจึงบางคนก็ใส่ไหใส่หยังไป ก็แล้วแต่ความมักของบุคคลเนาะครับเนาะ ใส่ โอ่งแตกจั่งซี้ก็ยังงามครับผมโอ่งน้อยโอ่งมังกรน้อยเอ้า ครับ ปลูกมอสปลูกหยังเข้าไปก็ดูสวยงามไปอีกจั่งหนึ่งครับ นะครับ แต่ที่จริงตัวนี้นี่ถ้าปอกกะลาออกนี่ เป็นทรงมดนี่สิสวยมากเลยครับผมเพราะว่าก้นเขากระดกขึ้นเทิงนะครับ แต่ว่าผมปวดตอน นอนนี่เขายังบ่ทันได้แข็งแรงดีนะครับผม ก็เลยสิเอาลงดินไปก่อนแล้วก็ให้ เปลือกเขาเนี่ยได้คุ้มกะลาไว้ก่อนครับ ตามด้วยกรีดเลยครับทีนี้ครับ กาบเขาจะแข็งจักหน่อยอยู่ครับผมครับ คือเขากรีดออกกับเพื่อที่จะเปิดยอดให้เขาได้แตกขึ้นมาง่ายๆนะครับ แล้วก็ถ้าเราบ่กรีดยอดเขาก็สิแทงขึ้นมาสูงเราก็สิเอาลงยากครับผม ก็สิต้องใช้เวลานะครับ คันเราเริ่มจากตรงนี้มันก็ง่ายนะครับผม ก็ได้เตี้ยไปเลยนะครับ บักพร้าวไซก็คือบักพร้าวอยากให้มันเตี้ยนั่นแหละครับผมจำลองธรรมชาติจากต้นใหญ่ๆมาให้มันเป็นต้นน้อยนะครับ ก็คือถ้าเราดูแลเขาดีเขาก็ อยู่นำเราไปได้20-30 ปีอยู่นะครับบักพร้าวนี่ครับผมครับ เราก็ลองเบิ่งครับผมการดูแลรักษา การปลูกนี่ ก็ถือว่าง่ายอยู่แต่ว่าการดูแลเนี่ยแหละครับ โรคแมลงต่างๆ ก็มีมากคือกัน พวกมดพวกเพลี้ยพวก โรคเกี่ยวกับโคนต้นเขานะครับผมโคนเน่าโคนหยังหมู่นี้นะครับผม เราก็ลองศึกษาหลายๆ คลิปหลายๆจานลองเบิ่งเนาะครับเนาะครับ นี่ก็เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับ มือใหม่จั่งเราเนาะครับเนาะเป็นแนวทางครับ ถ้า มีข้อเสนอแนะอิหยังหรือว่าจะติชมหยังก็ติชมเข้ามาได้เนาะครับเนาะในช่องป๋องท่าพระครับผม คันชอบจะเป็นประโยชน์ก็ฝากเข้าไปกดไลค์กดติดตามให้แหน่เนาะครับ เพื่อจะได้ทำคลิปดีๆออกมาให้เราได้เบิ่งกันเนาะครับ หรือว่าพี่น้องเราหรือว่าผู้ที่สนใจอยากให้เฮ็ดคลิปแนวใด ก็ลองเสนอเข้ามาได้นะครับ ผมก็สิไปหาศึกษาแล้วก็ หาความรู้มาให้เราได้ เป็นแนวทางนะครับ ก็ ต้นเขายังอ่อนอยู่ครับผมไอ้สองหน่อนี่ครับต้นยังอ่อน ก็กรีดด้วยความมันบาง อยู่ครับผมมื้อนั้นครับผม สองหน่อนี่ก็เกิดจากธรรมชาติ เองเลยนะครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไปผมอาจจะเฮ็ดเป็น ผ่ายอดให้เฮาเบิ่งนะครับผม เฮ็ดเป็นสองยอดลักษณะนี้นะครับผม ครับ มันขึ้นมาหน่อเดียวนะครับสิเริ่มผ่าจากขึ้นมาจากนิ้วสองนิ้วนี่ผ่าเลยนะครับเดี๋ยวสิลองเบิ่งนะครับว่าสิไปจั่งใดครับเอาหลังจาก กรีดแล้วผมก็มาตามด้วยใส่ดินใส่หยังเนาะครับ ลงดินลงหยังครับผม ดินนี่ผมก็ใบก้ามปูนะครับ แล้วก็เป็นมูลวัวแล้วก็ เป็น กาบพร้าวสับครับผม ผมบ่ได้ใส่ดินเลยนะครับผม นี่แหละครับก็เพื่อเป็นแนวทางให้เราได้ ลองหัดเฮ็ดเบิ่งกันครับผมครับมีบักพร้าวก็มาลองเฮ็ดเบิ่งเนาะครับ เฮ็ดเล่นไปก็บ่เสียหายหยังครับผมครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเนาะ เพื่อเป็นแนวทางให้กับ พี่น้องเฮานะครับที่สนใจอยากเฮ็ดเนาะครับ นี่ครับต้นนี้แหละครับ ที่จริงเป็นทรงตูดมดนี่สิสวยครับต้นนี้ครับ พร้าวไฟ หรือบักพร้าวก้านส้มเฮานะครับผม นี่วินเทจเป็นบักพร้าวไฟกันครับ กระถางอยากน้อยจักหน่อยครับผมดินบ่คุ้มปานใดแต่ว่าเดี๋ยวเราก็ คุ้มหน้าก็ได้ หรืออาจเราจะเอาดินกบเลยนะครับกบให้มันสูงก็ได้ เอาครับนี่แต่ฝากกดไลค์ติดตามนะครับเนาะครับ เป็นประโยชน์ เสร็จแล้วผมก็ติดตามด้วยน้ำราดให้ชุ่มเลยครับให้ไหลออกก้นกระถางไปเลยครับผม ครับ นะครับ มาที่นี่ก็สังเกตเบิ่งว่าถ้าเขาเกิดเป็นกาบสีน้ำตาลขึ้นมาเขาก็ กรีดได้เลยนะครับ เอาครับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมจนจบเนาะครับเนาะครับสวัสดีครับ
โอเค ปิด